ข้อดีของมนุษย์เทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ภิกขุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะสามประการ สามประการอย่างไรเล่า คือ ไม่มีทุกข์ ไม่มีความหวงแหน มีอายุแน่นอน ภิกขุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะสามประการนี้แล ภิกขุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีปประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ด้วยฐานะสามประการ สามประการอย่างไรเล่า คือเป็นผู้กล้า เป็นผู้มีสติ เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม ภิกขุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีปประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ด้วยฐานะสามประการนี้แล